ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ท่านที่มีแบบลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ควบคู่กันไปเนาะสามารถดูได้นะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะลัคนาดูได้ไหมดูได้หมดนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดไม่ต้องไป fix อะไรมากนะคะ บางท่านอาจจะดูในศาสตร์ตะวันตกก็สามารถดูได้แต่ในนี้อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะการอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงต้องเป็นของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเป็น guideline ในชีวิตเนาะคลิปนี้จะแบ่งเป็นสอง part part แรกจะเป็นคนที่แบบ มีประเด็นความรักหรือว่าสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองจะเป็นเรื่องของคนโสดนะคะ ก็สำหรับท่านที่มีความรักที่อยู่แล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายเพศที่สามน้องที่อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที สามารถดูได้เลยนะคะตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองของราศีธนูนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะนะคะความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักหรือความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ อย่าเอาไปตัดสินนะคะเพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวเนาะ เอาละค่ะความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูนะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือมีประเด็นความรักนะ คุณน่าจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันหรือเปล่าการบล็อกกันเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนนี้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางการสื่อสารการทำงานเกิดขึ้นนะคะคือไม่มีเวลาแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อยากนะคะมีเรื่องของงานน่ะที่เด่นๆเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้คิดถึงกันเหลือเกินนะคะห้าถ้วยนะคะคิดถึงโหยหาซึ่งกันและกันคุณน่าจะดีกว่าต่างชาติก็ได้นะหรือว่าคนไกลที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะตรงนี้นะคะ แปดดาบนะคะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณกับเขาน่าจะบล็อกกันไปนะคะบล็อกไม่ได้มีการสื่อสารเขาหรือเธอคนนั้นน่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือเป็นคนรักเก่าที่ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆหลายครั้งแล้วนะคะ มาดูหน่อยว่าความรู้สึกจริงๆของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะ นะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย ราศีธนู ความรู้สึกของคุณตอนนี้รู้สึกว่า คุณต้องการจบความสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะว่าคุณมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาไม่ชัดเจนนะ เขาน่าจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คุณรู้เหลือเกินว่าเขาน่าจะไม่ซื่อตรงนะ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เขาแบบให้ความหวังกับคุณมันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ แล้วก็คุณน่าจะอยากจะตัดความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากจะไปต่อ King of Pentacles คุณมองออกนะว่าเขาน่าจะกลับมาง้อนะคะแต่คุณก็อาจจะไม่ได้ให้โอกาสนะคะ ครั้งนี้เนาะนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ Temperance นะ คุณต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง สถานะก็ได้ หรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อ่า การติดต่อการสื่อสาร บางคนอาจจะเหลือไว้แค่แบบเบอร์โทรก็ได้นะคะ หรือบางทีอาจจะเหลือไว้แค่ไลน์ อาจจะบล็อกเฟซ บล็อก ไอ จี บล็อกอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าคุณอาจจะเศร้าในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์หลอกๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิด คุณเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มาดูหน่อยว่าแล้วเขาคิดยังไงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนของราศีธนูคิดยังไงเอ่ย เขาคิดอะไรอยู่คนของราศีธนู เขามองว่าครั้งนี้คุณน่าจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วล่ะนะคะ คุณน่าจะตัดความรักความสัมพันธ์แล้วล่ะนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากกลับมาง้อคุณถ้ามีปัญหา มีประเด็นเนาะ หกถ้วยนะคะ เนี่ยสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอาจจะมาพูดคุยกับคุณก็ได้นะ มาขอสถานะ Four Pentacles เขาคิดว่าคุณยังเป็นของเขาอยู่ คุณยังเป็นคนรักของเขาอยู่นะคะ คุณไม่ได้เลิกลาจากเขา Queen of Swords สิ่งที่เขาคิดไว้ก็คือว่าคุณน่าจะตัดเขาออกจากชีวิต ตัดออกจากหัวใจแล้วล่ะคุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาสานสัมพันธ์ตอนนี้ เขามองออกว่าคำพูดหรือว่าพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะสอนให้เขาเห็นว่าตอนนี้คุณไม่ได้ง้อเขาแล้วนะคะ The Emperor นะคะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขามีความจริงใจแค่ไหนนะคะ The Star เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะดูแลคุณมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ เขาอยากจะทำให้คุณได้มีความสุขนะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูหน่อยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนจะเป็นแบบไหนนะ เดือนเมษายนนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณทั้งสองคนจะเป็นยังไง แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะมองแล้วน่าจะมีการเปิดโอกาสให้กันนะมีการพูดคุยนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนยังคิดถึงยังรักกันอยู่นะคะน่าจะกลับมาพูดคุยมาเคลียร์สิ่งไหนที่แบบว่ามันจบลงไปแล้วนะจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณกับเขาจะมีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีความชัดเจนเขาจะทำให้คุณแบบประหลาดใจหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะอาจจะมีการเดินทางมาหากันก็ได้เร็วๆนี้นะหรืออาจจะมีการท่องเที่ยวด้วยกันมีการวางโปรเจกต์ร่วมกันก็ได้นะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนนะให้โอกาสกันอีกครั้งค่ะนี่ค่ะเป็นความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ มาดูหน่อยว่าแล้วคนโสดล่ะมีใครเข้ามาในชีวิตไหมคนโสดราศีธนู ดูก่อนนะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาคนโสดเจออะไรนะก่อนที่จะมาดูว่ามีคนเข้ามาไหมนะ สิ่งที่ผ่านมาคนโสดราศีธนูคุณเจออะไร คนโสดราศีธนูคุณเพิ่งเจ็บในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาหรือเปล่านะคะเนี่ยนะคะ เพิ่งเจ็บความรักความสัมพันธ์มานะคะใครคนใดคนหนึ่งนะมาขายฝันให้คุณนะคะเขามีครอบครัวแล้ว มีคนของเขาอยู่แล้วไฮพินเทสขึ้นนะคะความสัมพันธ์คุณให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆเป็นรักทางไกลนะ และคนคนนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มของ อ่ามีนกรกฎพิจิกได้หมดเลยนะคะ รอคอยความรักจากเขาตลอดเวลารอเขาตอบกลับรอในเรื่องของสัญญาณรอในเรื่องของแมสเซจรอข้อความทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนื่อยแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณพยายามจะรั้งในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้หลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีนะคะรักแค่ไหนเขาก็ไปอยู่ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์อยู่ดีก็หายไปนะคะมาดูหน่อยว่า เดือนเมษายนนี้คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมราศีธนูนะ คนโสดนะคุณน่าจะเจอคนที่แบบเคยแต่งงานมาแล้วมาขอความรักจากคุณนะครั้งนี้นะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะเคยแต่งงานมาแล้วเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อาจจะมีความเป็นเด็กมากกว่าคุณก็ได้นะตรงนี้ความพร้อมนะคะบอกได้เลยว่าจะเป็นรักแบบจู่โจม เหมือนกับว่าคุยกันสักพักแล้วอาจจะขอคุณแต่งงานก็ได้เฮอร์ดิแฟนนะคนคนนี้เป็นคนมีการศึกษาดีมีหน้าที่การงานดีมีฐานะดีเป็นต่างชาติก็ได้นะคะแล้วก็บางครั้งคนคนนี้อาจจะ มีในเรื่องของ งานพิเศษ งานจ็อบพิเศษ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นในเรื่องของสายลับ เป็นในเรื่องของทหาร เป็นเรื่องของตำรวจก็ได้นะคะ Five of Cups บอกเลยเลยว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณคิดว่ามันน่าจะออกมาในทางด้านลบ มันกลับไปในทางด้านดี ขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณเองจะเปิดโอกาสไหมนะคะ ราศีธนูนะ เดือนนี้นะ มีคนมาขอโอกาสให้คุณแล้วคุณจะมีความสุขนะ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ คุณจะเจอคนที่ใช่ก็ได้ อย่าปิดกั้นนะคะ สิ่งที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป เราลองเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณมีความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความพร้อมในการในการเป็นพ่อเด็ก ในการเป็นแม่เด็กได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ความสมบูรณ์ Empress นะคะ เขาจะมาทำให้คุณได้มีความสุขเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณมองว่าไม่น่าจะไปกันได้ แต่สุดท้ายเนี่ยคนคนนี้จะทำให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณมีค่ามากที่สุดเนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความรักความสัมพันธ์นะ ของราศีธนูเนาะ เปิดโอกาสให้ตัวเองมั่ง จะได้เจอรักแท้นะ ราศีธนูคนโสดนะ ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงกับใครอย่างที่บอกแหละ อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะ นะคะ ลองดูเนาะตรงนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะทุกคนนะคะ อย่ายอมแพ้นะ ตามหาหัวใจให้เจอนะ ใครเจอหัวใจแล้ว inbox มาบอกอ่าแอดมินได้เลยนะ มาบอกทางช่องได้เลยนะว่า ดูดวงไปแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขเนาะในเดือนเมษายนนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ